สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับแซมนะครับที่ศูนย์รถรถมือสองนะครับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเจ้ายศเจ้ารถ EcoCar นะครับที่เป็นที่นิยมในตลาดในณปัจจุบันนี้นะครับนี่ครับเจ้าคันนี้เลยครับ คันนี้นะครับจะเป็น Suzuki Swift นะครับ หนึ่งจุดสอง นะครับ GLX นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นตัวท็อปสุดในรุ่นนะครับ รถคันนี้นะครับจะมาพร้อมในตัวรถสีฟ้านะครับเป็นออกฟ้าเอาน้ำทะเลเลยนะ ค่อนข้างจะจะดูเป็นสีที่สีใหม่นะครับสวยสดงดงามมาก แต่ก่อนที่เรามาดูด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านนอกก่อนนะครับว่าเจ้า Swift คันนี้ครับด้านนอกเขาจะมีลักษณะแบบไหนนะครับ อย่างแรกนะครับกระจังหน้าของเขานะครับกระจังหน้าเขาจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับแต่กับตัวสีแดงนะครับจะเป็นแบบแนวรังผึ้งนะครับ ระบบไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับแล้วก็มีข้างล่างก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับคันนี้ ล้อแม็กของเขานะครับจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้ได้แม็ก สิบหก นะครับเป็น EcoCar ที่แม็ก สิบหก นะ และที่สำคัญนะครับระบบเบรกของเขานะครับเบรกเขาจะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส และก็ระบบช่วยกระจายแรงเบรกนะครับซึ่งปกตินะครับผมบอกเลยว่าในรถ segment ขนาดเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Swift หรือเป็นแบรนด์ Swift ตัวเก่านะครับหรือเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับส่วนมากเขาจะเป็นคู่หน้าเขาจะเป็นดิสเบรกนะครับแต่คู่หลังเขาจะเป็นดรัมเบรกนะแต่คันนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ ที่สำคัญนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับที่ติดมาจากทางศูนย์นะครับ เดี๋ยวเราไล่ต่อมานะครับเล่นกระจกมองข้างนะครับจะเป็นตัวสีเดียวกับตัวรถนะครับพร้อมไฟเลี้ยวในตัวนะครับ คันนี้จะมีการติดคิ้วกันสาดมาให้แล้วนะครับ ชุดแต่งรอบคันครับจากเดิมของเดิมครับคันนี้ที่เปิดประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถครับคันนี้จะเป็นกุญแจ smart keyless นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างในกันก่อน ด้านในของเขานะครับผมบอกเลยว่าด้วยความว่าเป็น Swift นะครับภายนอกอาจจะดูเล็กนะครับแต่ข้างในนี่ก็ไม่เล็กนะครับสามารถนั่งได้สบายนะครับ เริ่มมาจากฝั่งประตูที่จับประตูนะครับที่จับประตูเขาจะเป็นแนวผ้านะครับผ้าสีดำนะครับมาพร้อมกับตัดด้วยสีขาวนะครับ ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะ ประตูกระจกนะครับกระจกประตูฝั่งคนขับจะเป็นออโต้นะครับ ที่เปิดปิดกระจกมองข้างออโต้แล้ว คันนี้นะครับด้วยความว่ามันเป็นตัวท็อปนะครับ GLX นะครับจะเป็นตัว push start นะครับ มาพร้อมกับระบบ traction control นะครับแล้วก็ระบบ i-stop นะครับ เบาะของเขานะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับ จะเป็นเบาะหนังกำมะหยี่สีดำนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับเบาะเขามีระบบนิรภัยแอร์แบ็กนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถ EcoCar ที่มีความปลอดภัยสูงนะครับ เดี๋ยวเราได้มาดูด้านในกันดีกว่าว่าเจ้าคันนี้นะครับ ด้านในเขาจะเป็นยังไงนะครับ อืมปึ๊บ ด้านในของเขานะครับ ก็ถามว่าเป็น Swift นะครับ แต่ก็อย่างผมบอกนะครับว่าข้างในเขาค่อนข้างที่จะ ใหญ่โตกว้างขวางนะครับ ไม่แคบเกินไปไม่เล็กเกินไปโดยจากผมนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ผมสามารถนั่งได้สบายนะครับขาผมไม่ติด อะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวเราจะมาไล่ภายในจากพวงมาลัยก่อนนะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบสปอร์ตนะครับ ที่ข้างล่างตัดนะครับ เป็นพวงมาลัยฟังก์ชันนะครับ แบบสามก้านนะ ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะครับ นี่ sync กับจอนะครับ ไม่ใช่กดเล่นนะครับ ไม่ได้ มีกดเล่นๆนะครับ ไม่ได้ sync นะ sync แล้ว ยังมีระบบ cruise control นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบอกสำหรับต่อบลูทูธนะครับ ที่ไปสำหรับรับสายวางสายได้นะครับ หน้าปัดเรืองไมล์เขานะครับ จะเป็นเรืองไมล์แบบเรืองแสงนะครับ รูปแบบใหม่นะครับค่อนข้างที่จะดูสวยงามเลยนะครับ คันนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นสามพัน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้วิ่งค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ อันนี้เป็น trip A trip B นะครับ วิ่งน้อยมากนะครับ เรื่องหน้าจอของเราหน้าจอของเขานะครับ ทางราชพฤกษ์พีคาของเรานะครับทำการเปลี่ยนหน้าจอให้แล้วนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วไม่ต้องว่าเออมองหาจอเดี๋ยวเป็นเองไม่ต้องครับทางเราเปลี่ยนจอให้แล้ว เป็นจอ Android ขนาด สิบ นิ้วนะครับ ที่ลูกค้าสามารถมีฟังก์ชัน Netflix ก็มี YouTube ก็มี Google Map อะไรก็มีนะครับ ลูกค้าก็คือซื้อไปคันนี้ก็จบนะครับ พอมีจอ Android ให้นะครับ ต้องมาพร้อมกับระบบกล้องหลัง นี่ผมบอกเลยว่าคันนี้ก็มีการติดกล้องหลังมาให้แล้วนะครับ แอร์เขาอยู่ด้านล่างนะครับแอร์เขาจะเป็นแอร์แบบมือหมุนนะครับ ที่มาในรูปทรงที่ทันสมัยนะครับ ก็คือจะมีเลขดิจิตอลแสดงอุณหภูมิแสดงความแรงของพัดลมนะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ ด้านล่างเขาจะเป็นตัว พวกที่เสียบต่างๆนะครับ จะมี power outlet ให้นะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์ให้ หนึ่ง จุดนะครับ แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ที่วางแก้วนะครับ สองแก้วจะอยู่บนข้างบนเกียร์นะครับ เกียร์ของเขานะครับ จะเป็นเกียร์แบบเกียร์ ซี วี ที แล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ อ๋อ ข้างๆนี้เป็นปุ่ม โหมดสปอร์ตนะครับ ถ้าเกิดเราอยากขับขี่นะครับ เรากดไปหนึ่งทีจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เพราะในแท่นเกียร์ไม่ไม่แสดงโหมดสปอร์ตนะ เบรกมือนะครับ คันนี้ที่เก็บของ ส่งคอนโซลด้านหน้าเขานะครับ ด้านหน้าเขาจะมาเป็นโทนสีขาวเลยครับ ตัดขาวเลยดำตัดขาวทื่อๆเลยนะครับ ก็ดูแปลกตาดีนะ ถามว่าก็ดูแปลกตาดีที่เราไม่ค่อยได้เห็นในรถประเภทอื่นนะครับ ประเภทอื่นเขาจะเป็น โครเมียมมั่ง เป็นลายไม้มั่ง แต่ Swift คันนี้นะครับ จะเป็นตัดขาวเลยนะครับ กระจกมองข้างที่ม่านบังแดดมีกระจกนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเจ้าด้านหลังของเจ้า Swift คันนี้นะครับ ว่าข้างในเขาจะแคบขนาดไหน อ่ะ ต่อมาด้านหลังของเจ้าคันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าข้างในไม่ได้แคบนะ ผมมองว่ากำลังดีนะครับ แต่เราจะเดินดูมาจากภายนอกก่อน อ่า ที่เปิดประตูเขานะครับ จะไม่มีลายขาวนะครับ คันนี้จะเป็นดำล้วนนะครับ เบาะหนังจะเป็นเบาะหนังตัวเดียวกับทางด้านหน้านะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พอเรานั่งนะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่ได้แคบนะ ตอนนี้ที่ไม่ได้แคบนะ อาจจะดูเหมือนแคบนะ แต่ก็ห่างกันประมาณสี่นิ้ว อ่า ไม่ได้แคบเท่าไหร่นะครับ มีที่เขี่ยบุหรี่ให้ ตรงนี้มันเลื่อนเก็บได้ อ่ะ อันนี้ที่เก็บบุหรี่ โอ้ย เขามีช่อง ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ อยู่ข้างๆนะ ไม่บอก ไม่บอกด้วยเป็นช่อง ยู เอส บี แต่ดูเป็น ยู เอส บี นะครับ สี่จุดนะ ผมมองว่าคันนี้ไม่ได้แคบนะครับ อาจจะถ้าเทียบกับตัว segment อื่นนะครับ เช่นหรือเป็นเทียบกับพวก Vios หรือเป็นอย่างอื่นนะครับ ผมมองว่าอาจจะเล็กกว่า Vios แหละ ด้วยความว่ามันเป็น EcoCar แต่ถ้าเทียบกับใน segment เดียวกันนะครับ ในตระกูล EcoCar ห้าประตูนะ ผมว่า Swift คันนี้ก็ถือว่าใหญ่ ไม่เป็นรองใครนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่าเจ้าคันนี้นะครับ เบาะสามารถพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ นี่เลยมันจะมีตัวเกี่ยวนี้นะครับ เราแค่เกี่ยวดึงขึ้นมา อันนี้นะครับเบาะเราสามารถพับเก็บได้แล้ว ง่ายๆเลย ต่อมาเรามาดูหน้าท้ายของเจ้า Swift คันนี้นะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะมาดูเรื่องไฟท้ายก่อนนะครับ ไฟหน้าไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟแบบ LED แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ Dual Jet นะครับ จะมีเขียนบอกเลยนะครับคันนี้ ไฟเบรกด้วยสามอยู่ข้างบนนะครับ คันนี้จะมีการติดสปอยเลอร์มาให้แล้วด้วย แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มาพร้อมกับชุดแต่งนะครับ นี่ชุดแต่งของเขานะครับ ต่อมาเรามาดูด้านการช่องการเก็บสัมภาระต่างๆนะครับ ว่าของเขาสามารถเก็บสัมภาระได้ขนาดไหนนะครับ ผมบอกเลยว่า ปกตินะครับ จะเก็บสัมภาระได้ประมาณถือว่าเยอะนะถ้าเทียบกับแบรนด์อื่น เพราะผมเคยไปดูหลายคันอยู่ แต่พอพอเราครับบอกแล้วก็สามารถเก็บได้เยอะกว่าเดิมนะครับ ส่วนเรื่องคุณภาพของตัวรถนะครับ ผมให้ดูเลยนะครับ ว่าแพ้ให้ดูเลยว่าน็อตไม่เคยขยับเหมือนกันนะครับคันนี้ รถวิ่งรถวิ่งเพียงแค่สามหมื่นสามหมื่นสามโลนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ด้านเจ้าห้องเครื่องของเขาเจ้าคันนี้นะครับ ว่าห้องเครื่องเขาจะเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องเจ้าคันนี้กันนะครับ ผมบอกเลยว่าห้องเครื่องคันนี้นะครับ เล็กแต่เป็นเล็กพริกขี้หนูนะครับ เพราะมันมากับเครื่องยนต์ขนาดสี่สูบนะครับ EcoCar พันสองสี่สูบนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอน ให้ดูแต่สภาพนะครับ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ว่าที่สีเขาพ่นไม่หมดนะครับ อันนี้เป็นทุกคันนะครับ ในตระกูล EcoCar ที่ที่เป็นสีแตกต่างจากชาวบ้านนะครับ เป็นพวกสีพิเศษต่างๆนะครับ จะพ่นอย่างนี้จริง ๆนะครับ ให้ดูนะครับว่าเลขตัวถังก็อยู่นี่นะ มันมันมาอย่างนี้จริง ๆ แต่คานอันนี้นะที่เขาคานเขาพ่นสีคานมาให้ด้วย เจ้าเครื่องยนต์คันนี้นะครับสำหรับคันนี้นะเครื่องยนต์ของเขาจะเป็นแบบเบนซิน Dual Jet นะครับขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับขนาดความจุ ซีซีเขาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด นิวตันเมตรนะครับผมบอกเลยอย่างที่ผมบอกนะครับคันนี้เป็นเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับเป็นเครื่องพันสองก็จริงครับแต่แค่ว่าได้สี่สูบนะครับอัตราเร่งอาจจะหายน้อยกว่าพวกพันสามสูบไปหน่อยนะครับแต่การประหยัดน้ำมันผมบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากกว่า การขับทางไกลนะครับคนค่อนข้างจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เรื่องราคานะครับคันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงนะครับราคาเปิดตัวของเขาอยู่ที่ หกแสนเก้าพัน บาทนะครับแต่พิเศษสุดนะครับคันนี้ครับทางราชพฤกษ์พิคาของเรานะครับขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับเท่ากับว่าพี่ประหยัดเงินไปเกือบ แสนแสนห้าได้แสนแสนห้าใช่ประมาณนั้นประมาณแสนห้าได้ กับรถปีสิบเก้านะครับไม่แค่ สามหมื่นสามพัน นะครับ ถามว่าก็คุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนเหมือนเดิมครับผมคันนี้ ถ้าเกิดมีลูกค้าที่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการสอบถามพวกค่างวดเพิ่มยอดผ่อนอะไรต่างๆนะครับลูกค้าสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับหรือจะโทรเข้ามาที่เบอร์ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะขอรีวิวเจ้า Suzuki Swift คันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากรีวิวคันอื่นนะครับอยากดูคันอื่นนะครับ request เข้ามาได้เลยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ